และเป็นจดหมายรักที่ยากจะสัมผัส มองไปที่ใบหน้าที่แดงระเรื่อของถังมานมานแล้วมองไปที่ยาที่เขาถืออยู่ในมือขาวนวลหลินอยู่มองไปที่ถังมานมานอีกครั้ง ครั้งนี้ใบหน้าของเขาแดงขึ้นมากกว่าเดิม ผิวของเขาเดิมก็ขาวเกินไปหน่อย อารมณ์ที่ตื่นเต้นเล็กน้อย จะปรากฏบนผิวที่ขาวเนียนของเขาทำให้ผิวเป็นสีชมพู ตอนนี้เขามีผิวสีชมพูกำลังเปลี่ยนจากสีชมพูอ่อน ไปสู่สีแดงเข้มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อรวมกับรูปหน้าอันงดงามของเขา และบรรยากาศบริสุทธิ์ที่ไม่มีสิ่งใดเจือปน หลินยูชั่วขณะหนึ่งก็ดูจะตะลึง ลมแรงดึงดูดเวลา ผ่านไปอย่างเงียบๆข้างๆสองคน ถูกหลินอยู่จ้องมองอย่างตั้งใจ ใบหน้าของตังแมนแมนเริ่มแดงขึ้นเรื่อยๆ แดงจนสุดท้าย เขายังต้องยกมือที่ถือถุงสั่นนิดหน่อย ในขณะที่เขารู้สึกว่าแก้มของเขา ร้อนจนแทบจะระเบิดออกมา หลินอยู่ในที่สุดก็ไม่มองเขาด้วยสายตางวยอีกต่อไป เธอถามตังมันมานอย่างเบาๆว่าไม่ใช่ว่าชอบฉันใช่ไหม เมื่อได้ยินคำถามนี้ ตาของตังมันมานที่สวยงามกลมโตขึ้นทันที สายตาของเขา ในที่สุดก็ไม่มองซ้ายมองขวาอย่างตื่นตระหนกอีกต่อไป แต่จ้องมองไปที่ปลามีเกล็ดอย่างแน่นหนา ตาดำมันวาว ขยายใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็ว เพราะความตกใจ ไงไม่มีไม่มีไม่มีหรอก ฉันแค่ขอบคุณที่เธอช่วยฉัน อยากตอบแทนบ้างฉันไม่ได้ชอบเธอ ฉันไม่ได้ชอบเธอเลย ทั้งแมนแมนส่ายหัวไปมาอย่างรวดเร็ว ด้วยการปฏิเสธที่พูดอย่างรีบเร่งและติดอ่าง มองใบหน้าของถังแมนแมน แดงขึ้นอย่างกระทันหัน จนทำให้คนสงสัยว่าเขาป่วยหรือเปล่า ลินยูก็จึงตระหนักได้ทันที มองไปที่มิ เมื่อกี้ตัวเองถามอะไรไปบ้างนะ ฮ่าฮ่าไม่ชอบก็แค่ดีแล้ว โดนฝนแล้วเกาศีรษะ ใช้รอยยิ้มปกปิดความอึดอัดพูดออกมา ผ่านไปไม่กี่เสียงหัวเราะแห้ง ฮ่าฮ่าบรรยากาศรอบข้าง ตกอยู่ในความอึดอัดที่แปลกประหลาด อึดอัดจนอยากจะใช้หัวโขกกำแพง หลังจากเงียบไปนาน สุดท้ายก็เป็นตังมันมานที่ยกมือขึ้น ส่งยาที่อยู่ในมือกลับไปที่หลิงหยุนอีกครั้ง เขาพูดเบาๆทลายความเงียบ โดยบอกว่าขอให้รับไว้เถอะ ร่างกายของคุณตอนนี้ยังไม่ฟื้นฟูเลยใช่ไหม ลิมฟิตหัวเราะแห้งๆและส่ายหัว ในเวลานั้น เขาก็ได้ฟื้นจากอารมณ์เหมือนถูกครอบงำเมื่อกี้แล้ว ลิมฟิตตื่นขึ้นมาและหายใจเย็นๆ เขาแทบจะ ไม่สามารถ ถ้าปล่อยให้เนื้อเรื่องดำเนินต่อไปแบบนี้ ในขณะนั้น ในหัวของหลินอยู่มีความคิดแวบเข้ามา เขาพูดออกไปตามสัญชาตญาณ เอาของพวกนี้กลับไปคืนเถอะ ฉันเองก็ซื้อได้อยู่แล้ว และถ้าเป็นไปได้ ก็ขอให้คุณอยู่ห่างๆจากฉันหน่อย เธอสวยขนาดนี้ ถ้าฉันให้แฟนเห็นคงหึงแน่ๆ สีหน้าของตั้งหมานหมานเต็มไปด้วยความตึงเครียดและอาย เหมือนกับกระจกสีที่สวยงามสุดๆ ถูกฝนตกทำให้แตกละเอียดด้วยประโยคสั้นๆ เผยให้เห็นอารมณ์ที่ซ่อนอยู่ใต้กระจก เขาก็แค่จ้องมองปลากระเบนอย่างงงงวย เหมือนจะต้องใช้ความพยายามมาก เพื่อจะเข้าใจประโยคสั้นๆ นี้ เธอไม่ต้องจำว่าฉันช่วยเธอหลายครั้ง เธอก็ช่วยฉันมากพอๆกันใช่ไหม เราถือว่าจบกันแล้ว ปลาเกล็ดกล่าวด้วยรอยยิ้ม ถ้าเจอหน้ากันในอนาคตก็ให้นึกว่าไม่รู้จักกัน แฟนของฉันเข้มงวดเรื่องนี้มากกว่า ฉันไม่อยากให้เขาหึง บทที่ 53 ปลาเกล็ดน่าสงสารพูดจบแล้ว ปลามี่ไม่ได้รอให้ตาลค่อยๆ ตอบสนอง จึงยิ้มให้เขาอย่างมีความรู้สึกผิดเล็กน้อย แล้วจึงหันหลังแล้วเดินจากไป เดินออกจากซอย มาถึงถนนใหญ่ที่มีรถสัญจรหนาแน่น ถอนหายใจออกมาอย่างหนัก หนักหน่อยก็อยากจะขับไล่ความคิดและความรู้สึกที่ยุ่งเหยิงในหัว ออกไปพร้อมกับการหายใจครั้งนี้ จริงๆ เลย ทำไมเมื่อกี้ถึงได้หลงคิด ถามคำถามนั้นออกไป ก็ยังดีที่ตังบอกว่าชอบตัวเองไม่มาก ถ้าเขาพูดว่าชอบตัวเอง เหมือนกันสามารถมีแฟนได้ ใช้ข้ออ้างปฏิเสธ เขายกมือของคุณขึ้นแล้วจับคิ้วที่เปียกฝน พยายามกดความรู้สึกผิดปกติต่อความหวานในใจลง ช่วยฉันด้วย ลุยฝนหาตำแหน่งของคุณเองไว้เร็วๆ นี้ คุณเป็นเจ้าพ่อแห่งความรักบริสุทธิ์ ถ้าอยู่แบบนี้ต่อไป คุณจะไปที่นรกได้เลย คนทรยศผู้นำ ระวังเพื่อนของคุณจะใส่คุณในกรงหมู แกว่งหัวไปมา โยนเรื่องของน้ำตาลออกไปจากหัว ลินยูเดินต่อไปอย่างช้าๆ เดินตามถนนหลักไปเรื่อยๆ ที่ทางแยกตัวที ลินยูมองไปข้างหน้าและด้านขวา มีถนนสายหลักที่ไปยังสถานที่ต่างๆ เขาหยุดเดิน ในช่วงเวลานั้นเขาก็กลับมาสับสนอีกครั้ง จะทำยังไงดีไปทางไหน ถ้าเดินตรงตามถนนนี้ต่อไป ไม่ถึง 20 นาที เขาก็จะถึงตัวละครหลักหญิงหมายเลข2บ้านของผู้พิทักษ์ซุน จนถึงตอนนั้น ตัวเองก็จะสามารถดำเนินการตามแผนที่กำหนดไว้ในชั่วโมงส่วนสุดท้ายของการศึกษาด้วยตนเอง ในชั่วโมงส่วนสุดท้ายของการศึกษาด้วยตนเอง นี่คือแผนเดิมของตัวเอง แต่ว่าลินยูหันไปมองถนนทางด้านขวาที่นำไปสู่ห้องเช่า ขัดสนอย่างมากในการลูบหน้า ในเวลานี้เขาเริ่มรู้สึกวุ่นวายใจ เพราะถังค่อยๆ เขาไม่มีความต้องการที่จะดำเนินแผนต่อไปอีก ลินยูคิดว่า แทนที่จะดำเนินแผนในสถานะที่ไม่เสถียรแบบนี้ เขาจะดีกว่าถ้ากลับบ้านและพักผ่อนให้เต็มที่ในคืนนี้ แล้วพรุ่งนี้เมื่อเขาปรับตัวเองให้พร้อม เขาก็จะไปหาตัวละครหญิงหมายเลข2ก็ไม่รีบร้อนถึงวันนั้นหรอก ถอนหายใจเบาๆด้วยความเหนื่อยล้า ในขณะที่ตกอยู่ในสายฝน และตั้งใจทำตามใจตัวเอง กลับบ้านพักผ่อนสักคืน เขาเกิดรู้สึกถึงบางสิ่ง สิ่งที่มองไม่เห็นและสัมผัสไม่ได้ แต่กลับค่อยๆ เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่าง ชะตากรรมอันเป็นเอกลักษณ์ของโลกสีเหลืองนี้ คิดถึงสิ่งนี้ ตัดสินใจแน่วแน่ที่จะต่อต้านสิ่งนี้ ลินยูนิเวิร์สเปิดเอนไซม์เริ่มคิดเกี่ยวกับทางเลือกที่จะกลับบ้าน ว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่ แปลกจริง ๆ คืนนี้ฉันชัดเจนว่าต้องการไปพบกับนางเอกหมายเลข2ซื่อ มูจู ทำไมตอนนี้ฉันถึงไม่อยากไป เพราะอุบัติเหตุ เพราะการปรากฏตัวอย่างกระทันหันของทั้งมันทำให้ฉันสับสน ดังนั้นฉันจึงมีความคิดที่จะกลับบ้านอย่างไม่คาดคิด โชคชะตาเกิดจากพึมพำสองคำนี้ซึ่งมีความสัมพันธ์กันอย่างมาก ในใจยิ่งรู้สึกไม่สบาย สุดท้ายเขาก็ขมวดคิ้ว ยังตัดสินใจทำตามแผนเดิม ถึงแม้จะยังไม่เจอตัวเองไปหานางเอกหมายเลข2ซากุระ การตัดสินใจของมุมมองนี้ มันคือสิ่งที่ถูกต้อง แต่ถ้าตอนนี้ไปถึง อย่างน้อยก็สามารถรับประกันได้อย่างหนึ่ง นั่นก็คือความปลอดภัยของนางเอกหมายเลข2ซากุระ นึกถึงแบบนี้หลินหยูจึงไม่ลังเลอีกต่อไป เริ่มเดินตรงไปตามถนนนี้ เดินไปยังชุมชนที่นัสกิทอเคชิอยู่ และเนื่องจากความรู้สึกไม่สบายใจในใจ เดินไปในฝนอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งเกือบถึงชุมชนของนัสกิทอเคชิยังวิ่งเล็กน้อย เมื่อใกล้จะถึงชุมชนที่นัสกิทอเคชิอาศัยอยู่กำลังจะหยุด มองเห็นสาวน้อยที่ใส่กระโปรงสีเหลืองอ่อน ถือถุงผักผลไม้สดเล็กๆ อยู่ที่หน้าประตูตลาด เขามักจะถอนหายใจออกมา โชคดี สิ่งที่เขากังวลที่สุดไม่ได้เกิดขึ้น พบกับนางเอกหมายเลข2หญิงมู่จู ลินอวีไม่ได้เข้าไปทักทายทันที แต่กลับหันหลัง สะท้อนกับหน้าต่างกระจกของบ้านริมถนน จัดการผ้าพันแผลบนศีรษะของตัวเอง จัดการเรียบร้อยแล้ว หลินยู่หายใจเข้าลึกๆ ในใจทบทวนแผนการอีกครั้ง เขาเดินลงมาอย่างมั่นใจไปยังต้นไม้ที่ชื่อว่าซือหมู่ พี่สาวทำไมเธอถึงอยู่ที่นี่ บังเอิญจังเลยค่ะหลินยู่ปรากฏตัวจากด้านหลังของซายามุชูทำเป็นเหมือนพบกันโดยบังเอิญแล้วพูดด้วยรอยยิ้ม หลินยูเห็นหลินยูเซียมูจูในดวงตาแสดงความประหลาดใจ แต่เมื่อมองเห็นหัวของหลินยูที่พันด้วยผ้าก๊อซสีขาวหลายชั้น ความประหลาดใจในดวงตาของเขาก็หายไปทันที แล้วเปลี่ยนเป็นความตกใจ เธอบาดเจ็บได้อย่างไรนัสเมจิ้งชี้ไปที่หัวที่เปียกฝน ด้วยความตกใจถามว่าอาสภาพที่เปียกฝนดูตกใจเล็กน้อย เหมือนลืมผ้าก๊อซที่อยู่บนหัว เขายื่นมือออกไปโดยไม่รู้ตัว เบาๆแตะที่ผ้าก๊อซบนหน้าผากจากนั้นก็แสดงท่าทางเขินอาย พูดว่าขอโทษนะ พี่ฉันไม่ต้องการให้คุณรู้เรื่องนี้หรอก แต่ตอนนี้เห็นคุณมีความสุขมาก เลยอยากมาทักทาย มีอะไรไม่อยากให้ฉันรู้หรือไง นาซูเมะจุนชีสังเกตได้อย่างเฉียบคม ปัญหาที่ซ่อนอยู่ในภาพของหลิน โดยอัตโนมัติถามต่อว่า อ๋อ พี่อย่าถามแล้ว หลินอยู่ต้องการพูดแต่ก็หยุด ทำเป็นเหมือน ไม่อยากให้เธอรู้ความลับนี้ หลินอยู่พูดเถอะนะ อย่าทำให้พี่สาวกังวล ซัมมูซึกพูดด้วยน้ำเสียงร้อนรน ทั้งง้อทั้งเร่งเร้า ผ่านไปจากคืนวันนั้น เขาได้เห็นมานานแล้วว่าหลินอยู่ นักเรียนมัธยมที่มีชะตาชีวิตน่าเศร้า และเต็มใจทำเพื่อความยุติธรรม ถูกมองเป็นเหมือนน้องชายของเขา ตอนนี้ดูเขาบาดเจ็บหนักขนาดนี้ เขาย่อมกังวลมาก แล้วจะปล่อยให้เขาหลบเลี่ยงหัวข้อนี้ อย่างง่ายดายได้อย่างไร ความรู้สึกที่ถูกฝนทำให้เขายิ่งรู้สึกอึดอัด สุดท้ายเขาก็ถอนหายใจด้วยความจำใจ พูดออกมาด้วยความเก้เก้กังกังว่า จริง ๆ แล้วมันก็ไม่มีอะไรใหญ่โต แค่คืนวันนั้นหลังจากที่ฉันออกจากหมู่บ้าน ถูกกลุ่มคนที่แอบซุ่มอยู่ข้างนอกหมู่บ้านทำร้ายซัมมูจูรู้สึกตกใจเอ่ยออกมา ถามออกไปโดยไม่รู้ตัวว่าพวกเขาคือใคร ทำไมถึงมาแกล้งคุณ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ฝนตกเขาเกาหัว หลังจากมองดูสโมคิบะอย่างระมัดระวัง เขากล่าวต่อว่าดูเหมือนว่าคืนนั้น คนผมขาวที่ติดตามพี่สาวของคุณมา พวกเขาต่อยฉันขณะที่ เขาพูดอะไรบางอย่างทำให้ฉันทำร้ายแผนการของหัวหน้าใหญ่ของคุณหรืออะไรทำนองนั้น ถ้าฉันทำร้ายแผนการของใครบางคนในช่วงนี้ คนนั้นก็น่าจะเป็นเขาคนเดียวล่ะ นาซึเมะที่กำลังโกรธไม่ได้ทันเปิดปาก ริมุรารีบพูดขึ้นมาก่อน ด้วยเสียงอ่อนแอเขากล่าวขอโทษพี่สาว ฉันยังไม่สามารถปกป้องเงินที่คุณมอบให้ฉัน เงินนั้นก็ถูกพวกเขาชิงไปหมดแล้ว บทที่ 54 แฟนของพี่สาวจะไม่คิดมากใช่ไหม เสียงพูดจาแปลกๆนั่นมันอะไร พวกเขากล้าที่จะปล้นจริง ๆ มันเกินไปแล้ว พวกเขากำลังทำผิดกฎหมาย ไปแจ้งตำรวจกับฉันเถอะ นาคุมิพยายามปลุกต้นหลิว เขายื่นมือไปจับมือที่เปียกฝน ลากเขาไปที่สถานีตำรวจใกล้ๆเพื่อแจ้งความ ไม่มีประโยชน์หรอกฉันแจ้งความไปแล้ว แต่ที่นั่นไม่มีกล้องวงจรปิด ฉันก็ไม่มีหลักฐานการโจรกรรม ตำรวจไม่สามารถจัดการกับเรื่องนี้ได้ ลินอยู่ถูกหยางมู่จูดึงมือของเขาไว้ กล่าวด้วยน้ำเสียงหดหู่ ชูเมเทสหยุดเดินอย่างกระทันหัน เขาคงยืนจับมือคนที่เปียกฝนไว้ แล้วยืนนิ่งไปพักใหญ่ ก่อนจะค่อยๆหันตัวกลับมา ดวงตาแดงก่ำถามว่าจะทำอย่างไรต่อไป หรือเราถูกแกล้งแล้ว ไม่มีที่ไหนเลยเหรอ ที่เราจะไปเรียกร้องความเป็นธรรม มองดูชูเมเทสที่ดวงตาเต็มไปด้วยความหมดหวังและความเศร้า ลินอยู่รู้สึกใจหายว่า การหลอกลวงหญิงสาวที่ดีอย่างนี้ ตัวเองช่างน่าสังเวชจริง ๆ ลินอยู่รู้สึกผิดอย่างรุนแรง คิดถึงซากุระตัวละครหญิงหมายเลข2ที่อาจต้องเผชิญกับชะตากรรมอันน่าสลดในอนาคต ลินอยู่ยังคงบังคับตัวเองให้เด็ดขาดดำเนินการตามแผนที่วางไว้ต่อไป ไม่มีวิธีการตำรวจต้องการหลักฐาน และเราไม่มี ลินยูลู่ในดวงตาขวาของผมสีเหลืองมีแสงที่มืดมน เหมือนกับว่าเขาได้ยอมจำนนต่อสังคมที่โหดร้ายแล้ว ลินยูดูเหมือนคนที่หมดหวังและท้อแท้ทำให้ซัมเมทานาก็รู้สึกเจ็บปวดอย่างมาก เขาคิดพิจารณาอยู่สักครู่ แล้วจึงก้มลงหาในกระเป๋าเล็กๆ ที่เขาพกติดตัวมา ค้นหาขึ้นมา อย่างรวดเร็ว เขานำเงินสดออกมาจากกระเป๋าอีกครั้ง ยื่นให้หลิงหยุนตรงหน้า พูดว่าเอาเงินนี้ไปเถอะ เรื่องทั้งหมดเกิดจากฉัน แน่นอนว่าฉันต้องรับผิดชอบ ฉันจะไม่ให้คุณ รู้สึกไม่สบายใจมาก ลินอยู่เหลียนปฏิเสธอย่างเด็ดขาด เงินนี้ฉันไม่สามารถรับอีกแล้ว พี่สาวที่เชื่อฟังไม่ขาดเงิน ซากุโมจูขึ้นไปข้างหน้า ยืนกรานที่จะยัดเงินให้หลินหยู หลินหยูจึงปิดกระเป๋าแน่น พร้อมกับถอยหลังด้วยก้าวย่อยๆอย่างต่อเนื่อง หลีกเลี่ยงมือที่ยื่นมาของเซี่ยมูจู เหมือนกับเงินที่อยู่ในมือเขา ราวกับเป็นฐานที่ร้อนแรง ทั้งสองคนต่อสู้กันอยู่พักหนึ่ง สุดท้ายก็ไม่สามารถสู้แรงของเซี่ยมูจูได้ ใช้มือทั้งสองข้างยันมือที่เขากำเงินไว้ เสนอแนะว่าพี่สาว หรือไม่ก็แบบนี้ดีไหม เงินนี้ฉันรับไว้ แต่จะไม่เก็บไว้ที่นี่ ให้พี่สาวคุณเก็บไว้ที่หน่วยงาน พี่สาวคุณก็เห็นแล้ว การเก็บเงินไว้ที่นี่ไม่ปลอดภัย รอให้ฉันสอบเข้ามหาวิทยาลัยแล้วต้องจ่ายค่าเทอม หรือเวลาที่ฉันต้องการเงิน ฉันจะมาขอคุณอีกครั้ง ลินฝนพูดด้วยสีหน้าจริงจัง ซื่อหมูนึกคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก็รู้สึกว่านี่เป็นวิธีที่ดี เขาจึงไม่ยึดติดที่จะให้เงินกับลินฝนอีกต่อไป แต่คิดจะเก็บเงินกลับคืน ขณะที่เขากำลังจะเก็บเงินใส่กระเป๋า เขาก็เงยหน้าขึ้นอย่างกระทันหัน แล้วถามด้วยความกังวล แต่เงินของคุณถูกขโมยไปหมดแล้ว ตอนนี้คุณยังมีเงินพอจะใช้ชีวิตไหม มีลินอวีพยักหน้า หัวเราะแล้วพูดว่าพรุ่งนี้ฉันจะได้รับเงินเดือน แม้ว่าชีวิตอาจจะลำบากบ้าง แต่ก็ยังพอเลี้ยงตัวเองได้ไม่มีปัญหา ได้ยินเช่นนั้นนัสกิจึงยอมเก็บเงินไว้ เขาเก็บเงินใส่กลับในกระเป๋า หลังจากซิปถูกดึงขึ้น เขมิงขึ้นไป แล้วก็ยังไม่ไว้วางใจ บอกกับลินอยู่ว่าอย่าทำให้ตัวเองลำบากเกินไป ถ้ามีความจำเป็น จงจำไว้ว่าให้มาหาฉันได้ตลอดเวลา ไม่ต้องกับพี่สาวได้ยินคำพูดของหนิงเมเทค ลินอยู่ยิ้มอย่างเขินอาย พูดอย่างเขินอาย ตอนนี้ฉันมีเรื่องที่ต้องการให้พี่สาวช่วยจริง ๆ มันคืออะไรพูดมาเถอะ นัสเมทัสสึบุกิถามด้วยความใส่ใจ คือเงินเดือนจะออกพรุ่งนี้ คืนนี้รินยูมองนัสเมทัสบุกิ พูดอย่างคาดหวังพี่สาว คุณช่วยเลี้ยงข้าวสักมื้อได้ไหม ฉันนึกว่ามีเรื่องอะไร เมื่อได้ยินคำขอของลินอวี นาซุเมะรู้สึกโล่งใจเล็กน้อย เขายิ้มให้ แล้วถามด้วยเสียงนุ่มนวลว่าคุณอยากกินอะไร ฉันกินได้ทุกอย่าง ลินอวีตอบอย่างไม่เรื่องมากว่าสามารถกินเผ็ดได้ไหม มีร้านอาหารเสฉวนที่ใกล้ๆนี่อยู่ร้านหนึ่ง อาหารเสฉวนในนั้นอร่อยมาก ซากุระบอกว่าเขามีข้อเสนอหนึ่ง ลินยูพยักหน้าอย่างรวดเร็ว ยิ้มและพูดว่าผมชอบกินเผ็ด เมื่อพระอาทิตย์ตกดิน ท้องฟ้ากว้างใหญ่แบ่งออกเป็นสามสี สีหนึ่งอยู่ทางทิศตะวันตก เป็นสีส้มทองอ่อนสุดท้ายของทิศตะวันตก อีกสีหนึ่งอยู่ทางทิศตะวันออก คือความมืดที่เย็นสบายของคืน อยู่ตรงกลางระหว่างสองสีคือสีน้ำเงินที่ค่อยๆ เปลี่ยนจากฟ้านุ่มๆใกล้ดวงอาทิตย์ ค่อยๆ เข้มขึ้น เป็นสีน้ำเงินเข้มลึกที่ใกล้ความมืด สามสีนี้คลุมท้องฟ้าทั้งหมด ดูเหมือนดวงอาทิตย์กำลังเล่นเชือกกับความมืด สีฟ้าค่อยๆ เปลี่ยนกลางอากาศ ก็คือผ้าสีแดงในเชือกที่เล่นกัน ผลของการต่อสู้ระหว่างทั้งสอง แน่นอนว่าผลก็เหมือนกับการต่อสู้ในอดีตหลายหมื่นปี ทุกครั้งที่ต่อสู้นั้น ดวงอาทิตย์ชนะ เขาจมตัวที่เปล่งประกายลงสู่ทิศตะวันตก พร้อมกับผ้าสีฟ้านั้น ก็ถูกดึงเข้าไปในภูเขาทางตะวันตก เหลือเพียงความมืด เองบนท้องฟ้ารับโทษของผู้แพ้ เมื่อดวงอาทิตย์ดึงผ้าสีฟ้าทั้งหมดออก ไฟถนนบนพื้นดินก็สว่างขึ้นพร้อมกัน เป็นทางเลือกที่ถูกของดวงอาทิตย์ เพื่อให้แสงสว่างแก่โลกต่อไป ใต้โคมไฟส่องสว่างดวงหนึ่ง เด็กหนุ่มที่มีรูปร่างโดดเด่น และพันผ้าพันแผลอยู่ที่หัวหยุดเดินทันที เขายืนอยู่ใต้โคมไฟ สูดหายใจเข้าลึกๆ ดมกลิ่นอากาศที่มีความเค็มหอม กลิ่นปลาตุ๋นที่หอมน่าอร่อย เด็กหนุ่มที่มีรูปทรงโดดเด่นไม่สามารถอดใจได้ที่จะชมเชย พูดถึงอยากกินปลาไหม ใกล้ๆมีร้านปลาเผาที่ เราไปที่นั่นก็ได้ เดินไปข้างหน้าของชายหนุ่มประมาณหนึ่งช่วงก้าวครึ่ง ผู้หญิงหยุดเดิน เขาหันกลับ กระโปรงยาวสีเหลืองอ่อน พลิ้วไหวตามการเคลื่อนไหวของเขา ภายใต้แสงจันทร์และแสงไฟสีขาว เขาดูดีราวกับเทพธิดาที่หลงเข้ามาในโลกมนุษย์ แต่ปลาที่ขายข้างนอก ไม่มีกลิ่นเหมือนปลาตัวนี้เลย เด็กหนุ่มพูดด้วยความรู้สึกน้อยใจ เขาสูดดมจมูก และโชว์กลิ่นปลาที่อยู่ในอากาศอีกครั้ง ใบหน้าของเขาดูเศร้า เสียงเบาๆพูดว่า มันมีกลิ่นเหมือนบ้าน ตั้งแต่แม่ไป ฉันไม่ได้กินรสชาตินี้มานานแล้ว ผู้หญิงคนนั้นหยุดอยู่กับที่ ดวงตาสีฟ้าสดใสของเขา เหมือนทะเล เผยให้เห็นถึงความรู้สึกเศร้าโศกและเจ็บปวดอย่างมาก ในขณะนั้น ถุงในมือของเขาเริ่มแกว่งเล็กน้อย เขาจึงเผลอทำการก้มมองลงไป เห็นปลาทองที่ออกจากน้ำมาแล้วหลายตัวกำลังดิ้นรนอยู่ในถุง เขารู้สึกตื่นเต้น หันไปพูดกับเด็กหนุ่มอย่างดีใจว่าอยากกินปลาตุ๋นไหม ทำไมไม่ไปที่บ้านของฉันล่ะ ฉันจะทำอาหารให้กิน พี่สาวทำปลาตุ๋นได้อร่อยใช่เลย จริงหรือคะ ดวงตาทางขวาของเด็กหนุ่มที่อยู่นอกผมสีเหลือง ระยิบระยับด้วยความคาดหวัง แต่ก็เริ่มมืดมนลงในไม่ช้า เขาบอกเสียงเศร้าๆว่าแต่ว่าเช่นนั้น จะทำให้แฟนของพี่สาวไม่สบายใจหรือเปล่า ในใจหลินอยู่คิดว่าไม่ไหวแล้ว ฉันจะอาเจียนแล้วกลิ่นชาเขียวตายมันแรงเกินไป ใกล้จะเล่นละครต่อไม่ได้แล้ว เป็นคู่รักอย่างเป็นทางการของนางเอกคนที่สองในฉากที่ 55 คู่รักอะไรน้าโมจิเทงกระพริบตา ถามด้วยความอยากรู้แน่นอน น้องสาวตอนนี้ยังโสดอยู่หรือเปล่า ลินยูถามอย่างประหลาดใจ ใช่ค่ะฉันยังโสดสเมตคิริพยักหน้าอย่างไม่ลังเล เช่นนั้นหรือ ฉันคิดว่าผู้หญิงที่เก่งเหมือนน้องสาว ต้องมีคนมาจีบเยอะแน่ๆ ลินยูตอบกลับด้วยรอยยิ้ม ใจของเขากลับดังขึ้นเตือนภัยอย่างกระทันหัน มึงมองอะไรของมึง ไม่มีแฟนหนุ่ม ตัวเองจะไม่ได้เลือกคนผิดแน่นอนหรือ ความคิดนี้ผ่านไปในใจของหลินยู่อย่างรวดเร็ว เขาปฏิเสธความคิดนี้ออกไปอย่างรวดเร็ว เป็นไปไม่ได้นาซึเมะที่อยู่ตรงหน้าต้องเป็นตัวละครหญิงหมายเลขสองไม่อย่างนั้นตอนแรกที่ได้พบเขา ความรู้สึกแปลกๆที่คุ้นเคยมันอธิบายไม่ถูก ยิ่งไปกว่านั้นหลินอยู่แอบมองที่หน้าอกอ้วนกลมของซากุระที่ยื่นออกมา แอบรู้สึกว่าตั้งแต่ที่ข้ามาที่นี่ รูปร่างแบบนี้เป็นครั้งแรกที่ได้เห็น ตรงตามลักษณะของนางเอกหมายเลขสองในฮวงหมานจงอย่างมาก ไม่มีทางผิดพลาดแน่นอน ทุกคอ มีพระรองของตัวเอง แต่พระรองนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนหนุ่ม เหมือนอย่างแทงแมนแมนกับคนขี้ขลาดของเขา เหมือนกับคู่มั่นสมัยเด็ก ทั้งสองเติบโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็ก มีความรู้สึกดีๆต่อกัน เพียงแค่ยังไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกเท่านั้น จะไม่ใช่เหรอว่านางเอกหมายเลขสองลงไปซามูจูก็มีคนที่คลุมเครือแบบนี้อยู่เพียงแค่ชั้นเดียว คนที่ยังไม่ได้ทำลายกระดาษที่กั้นอยู่ ลียุนซูคิดไปคิดมา ชั่วขณะหนึ่งก็คิดไม่ออกเลย เกี่ยวกับข่าวสารของนางเอกหมายเลขสองซา มูจู คิ้วขมวดและคลายออก ถูกฝนแล้วก็เลยไม่อยากคิดแล้ว ยังไงก็เถอะตัวละครหญิงหมายเลข2ซ่าอยู่จูอยู่ที่นี่ คู่ของเขาจะหนีไปไหนได้ ตัวเองจะได้เจอเขาอยู่ดี เมื่อได้พบเขา ตัวเองก็น่าจะจำอะไรได้อีกบ้าง ทั้งสองคนเปลี่ยนทิศทางเดินไปบ้านของซ่าอยู่จู เข้ามาในหมู่บ้านที่ไม่มีเจ้าหน้าที่ดูแล เปิดประตูที่เสียหายอยู่ ลินยู่ติดตามหาหมู่ซือขึ เดินขึ้นมาจนถึงชั้น 6 หยุดอยู่หน้าห้องหมายเลข 603 หาหมู่ซือยื่นมือไปวางบนปุ่มล็อกด้วยลายนิ้วมือ เสียงบิ๊บบิ๊บเบาๆ แต่เพียงพอให้คนอื่นได้ยินเสียงแจ้งเตือนแบบอิเล็กทรอนิกส์ ประตูเปิดออกตามแรงดัน เธอไปนั่งก่อนฉันจะทำปลาให้ทาน เมื่อเข้าห้องมา ซื่อมู่จูเรียกให้หลินอยู่ไปนั่งขณะที่เขาก็ถือถุงใหญ่ถุงเล็กเดินไปห้องครัว ในช่วงเวลาที่ซื่อมู่จูไม่อยู่ หลินอยู่รีบมองไปรอบๆ เพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติม ก่อนอื่นขนาดของห้องนี้ไม่เล็กเลย ไม่นับ ห้องนั่งเล่นที่เห็นอยู่ตอนนี้ ครัวและห้องรับประทานอาหารรวมกันแล้วเกิน100 ตารางเมตร จากนั้นสามารถเห็นได้ สภาพความเป็นอยู่ของนางเอกคนที่สองนามว่านัทสึเมจูไม่ได้แย่ ประการต่อมาที่มุมตะวันตกเฉียงใต้ของห้องนั่งเล่น มีกล่องบรรจุของเล่นและเกม controller บริเวณทางเข้าที่เปลี่ยนรองเท้าหน้าประตู มีรองเท้าแตะการ์ตูนลายอุลตร้าแมนหลายคู่ สองสิ่งนี้สามารถบ่งบอกได้ ตัวละครเอกหญิงคนที่สองชูโนตะเกะนาคาคิไม่ได้อยู่อาศัยคนเดียว เธอน่าจะอยู่ร่วมกับเด็กที่อายุน้อยกว่าคนหนึ่ง เด็กคนนั้นอาจจะเป็นเด็กชาย เมื่อพิจารณาจากคำขอที่เขาเรียกร้องอย่างโกรธเมื่อครั้งแรกที่พบชูโนตะเกะ คนนี้น่าจะใช่เขา น้องชายที่ยังเรียนอยู่มัธยมต้น หลังจากสังเกตสถานการณ์โดยรวมในบ้าน ลินฝนหันไปมองที่ประตูป้องกันลายนิ้วมือ ความปลอดภัยของประตูป้องกันลายนิ้วมือ ถือว่าค่อนข้างสูง ความเป็นไปได้ที่คนแปลกหน้าจะเข้ามาแทบจะเป็นศูนย์ คิดถึงเรื่องนี้หลินอยู่ขมวดคิ้วเล็กน้อย เมื่อเข้ามาในห้องนี้ หลินอยู่ก็รู้สึกถึงความคุ้นเคย ที่เหมือนมีอยู่และไม่มีอยู่ เหมือนว่าเหอหมานลี่ก็ได้เคย วาดภาพบ้านของซานมู่จู แต่สิ่งนี้ไม่ได้หมายความว่า เรื่องราวที่สองของซานมู่จู เกิดขึ้นในห้องนี้ ตามเนื้อเรื่องเดิมของหวงหมานแล้ว เจ้าของเดิม หวงเหมา ไม่น้อยไปกว่าการใช้การบังคับขู่นางเอกไปทำเรื่องไม่ดีในบ้านตัวเอง ฉันมีความรู้สึกเหมือนกับบ้านหลังนี้บ้าง มันก็เป็นเรื่องธรรมดา เดี๋ยวก่อนหลินหยูจับประเด็นสำคัญได้ทันที ในเนื้อเรื่องดั้งเดิมของหวง แมน เจ้าของเดิมผมเหลือง มาเยือนบ้านของนางเอกหมายเลข2ซากุระทำเรื่องแบบนั้นกับเขา ในสถานการณ์แบบนี้ คู่ที่เหมาะสมของนางเอกหมายเลข2ซากุระจะไม่มาปรากฏตัวได้ยังไง นี่มันการ์ตูนของวัวหัวมน ไม่มีการทำลายอย่างที่ทุกคนชอบกันแน่นอน ไม่มีความรู้สึกเจ็บปวดแบบนั้นของมนุษย์ครึ่งวัว แล้วคุณจะเรียกว่าอะไร นึกถึงการ์ตูนครึ่งวัว ลินอยู่ขมวดคิ้วเริ่มคิดหนัก หวังว่าจะสามารถดึงความทรงจำเกี่ยวกับผู้หญิงหมายเลข2ซากุระ จู ว่าใครเป็นคนให้ของนี้ เมื่อหลินอยู่ขุดค้นความทรงจำที่ลึกที่สุดในใจ ภาพบางอย่างที่สั่นสะเทือน เริ่มชัดเจนขึ้นในใจของเขา ในที่สุดในภาพที่ไม่สามารถพูดออกมาได้ หลินอยู่เห็นเครื่องประดับของซามูเอลจู เขาซ่อนอยู่หลังประตูที่มีช่องเล็กๆ ในดวงตาของเหยียนหยวน สะท้อนภาพของการเคลื่อนไหวอย่างเข้มข้นของทั้งสองคนบนเตียง ข้างในมีทั้งความตกใจและความเจ็บปวด ยังมีความอิจฉาความเกลียดชังและอารมณ์ซับซ้อนอื่นๆ หลินหยูพยายามตั้งสมาธิให้มากขึ้น ในที่สุดก็ผ่านช่องประตูไปได้ เห็นใบหน้าของผู้ที่ทุกข์ทรมานอย่างชัดเจน มองไปที่ใบหน้าที่ยังเด็กอยู่หลังประตู และรูปร่างที่เตี้ย ในสายฝนมีเครื่องหมายคำถามใหญ่โผล่ขึ้นบนหัว ใครเป็นเด็กน้อยแอบดูที่นี่ นี่คือสิ่งที่นายสามารถดูได้หรือ ในขณะที่กำลังจะพูดอะไรบางอย่าง แสงวาบหนึ่งผ่านสมองของเหล่งยิน เชื่อมโยงข้อมูลที่กระจัดกระจายทั้งหมดเข้าด้วยกัน เขาหันศีรษะอย่างตกใจ มองไปที่นางเอกคนที่สองที่กำลังวุ่นวายในครัว หลงหยัน เขาอาจจะคู่ควรกับน้องชายของเขาใช่ไหม บทที่ 56 ถ้าเด็กดื้อจะทำอย่างไร ส่วนใหญ่ก็แค่แกล้ง ตีสักทีเดียวก็ดีแล้ว ลินอวีคิดไปคิดมา รู้สึกว่าความคิดนี้มีโอกาสเป็นไปได้สูง สุดท้าย มีอะไรที่พวกนั้นวาดห่วงม่านไม่ได้กันละ่ะ ไม่กล้าวาด แต่ก็ไม่สามารถสรุปอย่างรวดเร็วเช่นนั้นได้ หากมีความเข้าใจผิดใด ๆ เกิดขึ้นในสิ่งนี้ ลินยู่กระพริบตาเล็กน้อย ถ้ามีรูปภาพก็จะดี ถ้ามีรูปของพี่ชายเขา ฉันจะรู้ได้ทันที คนที่น่าเจ็บปวดคนนั้น เป็นน้องชายของนางเอกหมายเลข2นามว่านัสเมทาเคะใช่ไหม เมื่อคิดถึงเรื่องนี้หลินอยู่ก็อดใจไม่ไหว จึงวิ่งไปถามเงาของปีศาจในครัวว่าพี่สาว เมื่อก่อนที่ร้านเหล้าเธอบอกว่าน้องชายโดนรังแก เธอมีรูปของเขาไหม ฉันอยากดูว่าเขาเป็นใคร ถ้าเจอเขาโดนรังแกอีกฉันจะได้ช่วย อาจจะมีประโยชน์ช่วยเขาได้ นั่นดีมากเลย เสียงขอบคุณของนากิซุเบะดังมาจากครัว พูดถึงภาพถ่าย อยู่ในลิ้นชักโต๊ะกาแฟ เธอสามารถนำออกมาดูได้ พูดถึงตรงนี้นากิซุเบะถอนหายใจเบาๆ คำพูดของเธอแสดงถึงความรู้สึกหมดหนทาง เขาซนมากตอนนี้ ฉันพูดอะไรเขาก็ไม่ฟัง ตอนนี้ฉันไม่รู้แล้วว่าจะจัดการกับเขาอย่างไร หลังจากได้ยินคำพูดของซัมมูชุก ลิ้นอูเปิดลิ้นชักใต้โต๊ะกาแฟข้างหน้าออก ในนั้นมีรูปถ่ายอยู่จริง ๆ ในรูปถ่ายนั้น มีคนสองคนอยู่ในรูปถ่ายที่อยู่บนสุด คนหนึ่งคือนารุโตะยิ้มแย้มอ่อนโยน อีกคนคือเด็กที่หน้าตาไม่พอใจ ดูเหมือนว่ายังเหมือนเด็กประถมอยู่เลย